เดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆ เท่าที่ใช้งานตัวนี้มาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ที่ผมประทับใจหลายอย่างในตัวนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยครับ มันมีหลายอย่างมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเอาเท่าที่ผมนึกออกแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือแบตเตอรี่มันครับ แบตเตอรี่มันใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ ชาร์จครั้งเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับ แบบประหยัดไฟมากๆเลย เพราะว่าบางทีเราไม่ได้บิวไม่ได้ใช้ CPU หนักๆ ตลอดเวลา มันก็จัดสรรพลังงานได้ค่อนข้างดี เวลาชาร์จเนี่ยเราจะใช้สายชาร์จเดิมของมัน ผมว่าดีนะครับ แบบเวลาเรา เดินเตะเดินอะไรแบบนี้มันก็จะหลุดออกไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ถ้าเดินเตะสายมันก็หลุดไปโดยที่แล็ปท็อปของเรามันก็ยังอยู่บนตักของเราอะนะครับ ยังอยู่บนโต๊ะ อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ต่อมาก็คือตัวพอร์ต Type C ตรงนี้นะครับ หรือว่า Thunderbolt ตรงนี้มันชาร์จได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าเรามีที่ชาร์จ แล้วก็มีแจ็คที่เป็น Type C เนี่ยก็เสียบเข้าตรงนี้ หรือตรงนี้เนี่ยมันก็ชาร์จแล็ปท็อปของเราไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์ที่มัน กำลังวัตต์สูงๆหน่อยนะครับ รวมถึงฝั่งนี้เนี่ยก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ เผื่อบางทีเราลืมไอ้สายนี้เนี่ยเราลืมเอาไปด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนมีสายชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็เอามาชาร์จได้เลยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีพอร์ต HDMI อันนี้สะดวกมากๆเลยนะครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราใช้งาน MacBook เนี่ยเราจะต้องพกตัว dongle ตัวอะแดปเตอร์แปลง โอ้โห ซึ่งจุกจิกมากมายเลยครับ แล้วก็ การรองรับพวก resolution แล้วก็ refresh rate มันไม่ค่อยดีครับแต่ก่อน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันสะดวกมากเลย 60 fps นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับ ตัวเลข exactly จริงๆเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมต่อใช้ 4K 60 fps ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวอ่านตัวนี้มาให้อ่าน พวก SD card ต่างๆ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งเล็กๆนะครับ อย่างเช่น notch ที่อยู่ข้างบนบางคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหา บางคนที่ว่านั้นก็คือรวมผมด้วยนะครับเนี่ยมันจะมี notch เล็กๆข้างบนตรงนี้นะครับ ติ่งเรียกว่าติ่ง <laughs> เรียกว่า notch ก็ได้ครับตรงนี้ มันค่อนข้างเคืองสายตานะครับสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยชอบ ดังนั้น อันเนี้ยเท่าที่ใช้มานะครับ ผมยังไม่เห็นเมนูที่จะไป config ได้ว่าจะให้ตรงนี้มันเป็น ทึบเป็นอะไรแบบนี้ครับ เรายัง config ไม่ได้ เพิ่งอัปเดตเป็น OS เป็น Ventura นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ดูว่ามันจะมีเมนูให้มา config อะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยทำ wallpaper ตรงนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย ก็คือเราเลือกรูปของเรามาแล้วก็ใช้ Photoshop ตัดแล้วก็ใส่บาร์สีดำข้างบนเข้าไปนะครับ เวลาเอามาแสดงตรงนี้มันก็เลยไม่เห็น notch แล้วนะครับ มันก็จะกลมกลืนกันไป แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะครับ มันเป็นชิป ARM แล้วมันประหยัดพลังงานมากๆเลย แล้วก็ไม่ร้อนเลยนะครับ ตั้งแต่ใช้งานมาแทบไม่ได้ยินเสียงมันเลยนะครับ ยกเว้นตอนที่ build พวก Image หนักๆแล้วครับ หรือว่าตอนที่ประมวลผล AI โดยใช้ตัว CPU ก็ถึงจะได้ยินพัดลมทีหนึ่งนะครับนานๆจะได้ยินพัดลมที อีกจุดหนึ่งที่ประทับใจที่สุดเลยนะครับ ก็คือลำโพง มันมีซับวูเฟอร์ในตัวนะครับ แล้วก็เสียงผมว่าดีที่สุดเท่าที่เคยใช้แล็ปท็อปมานะครับ เหมือนมีเครื่องเสียงพกติดตัวเวลาเราดูหนังฟังเพลง หรือว่าเปิดเพลงฟังไปด้วยตอนทำงานเนี่ยมันได้อรรถรสสุดๆเลยนะครับ จุดที่ผมประทับใจเสมอมาของทางฝั่ง MacBook นะครับ ก็คือ ตัว trackpad ตัวนี้นะครับ ตัว touchpad trackpad ตัวนี้ เวลาเราใช้งานแบบ multi finger นะครับ แบบใช้หลาย ๆ มือ หลายๆหลายๆนิ้วนะครับ สะดวกมากเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทำคลิปเจาะลึกอีกทีหนึ่งแล้วกัน รวมถึงการทำ snap ด้านข้าง เวลาคนที่ใช้ Windows มานะครับ หรือว่า Ubuntu เนี่ย มันจะมี snap ซ้าย snap ขวาแบบนี้ครับ snap ทางด้านซ้าย snap ทางด้าน มุมที่เราต้องการแบบนี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกแล้วกัน เพราะว่าปกติแล้วตัว MacBook มันก็ไม่ได้มีฟีเจอร์นี้มาให้นะครับ อันนี้เราต้อง ลงซอฟต์แวร์เพิ่ม อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ ก็สะดวกดี คำถามยอดฮิตคือมันเล่นเกมได้ไหม จริง ๆ มันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้ แต่ว่าจะเป็นเกมที่เราเล่นบน iPhone กับ iPad นะครับ แต่ว่าเกมทั่วไปที่เราเล่นใน Windows เนี่ย มันจะเล่นในนี้ไม่ค่อยได้นะครับ จะว่าไม่ค่อยได้ก็ไม่เชิงจริงๆ เล่นได้น้อยมากเลย สมมติว่าเราติดตั้ง Steam หรือว่าEpic อย่างเงี้ยครับ แล้วเกมใน Steam เนี่ยมันก็ มีบ้าง ที่เล่นใน MacBook ได้นะครับ แต่ถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเลย แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เล่นได้ก็คือเราก็ลงตัว Parallels นะครับณวันนี้ที่ผมถ่ายทำเนี่ยคือมันใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ทั้ง Windows แล้วก็ทั้ง Ubuntu หรือแม้กระทั่ง OS อื่นๆนะครับรันบนในนี้ได้อย่างดีเลย และที่พีคคือมันเล่นเกมได้นะครับ บนใน Parallels เนี่ยครับ ใน Parallels มันเวลาเราลง Windows เข้าไป แล้วก็ติดตั้งเกมในนั้น มันเล่นในนี้ได้เลยนะครับ มันเล่นเล่นเกมได้ที่ลองไปก็มีหลายเกมนะครับ ก็เล่นได้ แต่ว่ามันก็กิน CPU ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการ์ดจอที่เอาไว้render เกมได้ขนาดนั้น มันก็จะเลยใช้ CPU เป็นหลักนะครับ มีอีกประเด็นเล็กๆหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถที่จะทำความสะอาดเครื่องได้อย่างปกติสุขนะครับ ถ้าจะเป็นแล็ปท็อปทั่วไปเนี่ย เราจะปิดเครื่องแล้วก็เช็ดคีย์บอร์ด เช็ด touchpad trackpad เช็ดอะไรแบบนี้ได้อย่างสะดวกใช่ไหมครับ แต่ว่า ไอ้เจ้า MacBook เนี่ย มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับทำให้คนที่รักความสะอาดในเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราทำความสะอาดมันบ่อยๆ เนี่ย เราปิดเครื่องทำความสะอาดไม่ได้ ถ้าเกิดโดนคีย์บอร์ดสักปุ่มหนึ่งปุ๊บ มันจะติดขึ้นมาทันทีนะครับ หรือแม้กระทั่งtrackpad แบบนี้ครับ เวลาเราเช็ด มันก็จะติดขึ้นมาเลย หรือแค่เราเปิด บานพับ <laughs> โอ้เรียกซะ บานพับ เวลาเราเปิดฝา เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราเปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ จะเปิดเครื่องให้เลยนะครับ บางทีเราไม่ได้อยากจะเปิดเครื่อง แต่เราแค่อยากทำความสะอาดมัน มันไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แต่อาจารย์โทนก็มักจะบอกว่าเขาคิดมาดีแล้วนะครับ เขาคิดมาดีแล้ว โอเค เขาคิดมาดีแล้วนะครับ <laughs> คีย์บอร์ดเนี่ย อันนี้ติดเพิ่มเข้าไปเองนะครับ เป็นสติกเกอร์ Kevlar ที่ติดรถยนต์ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ มันสวยดี มันดูแล้ว มันก็เรียบง่ายดีครับสำหรับใครที่ พิมพ์สัมผัสเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าสนใจ อยากจะติดสติกเกอร์แบบนี้ก็ บอกได้นะครับในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะแชร์ตัว die cut ของตัวนี้ให้นะครับ ก็ไปสั่งตัดตามร้าน die cut ทั่วไปเลย แล้วก็เอามาแปะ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  ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า ขอบคุณสำหรับการสละเวลาอันมีค่ารับฟังการเล่าประสบการณ์แบบไม่มีสคริปต์ของผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ